ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยข้อสอบ AMC ปี 2016 นะคะ ในข้อที่ 16 จ้า โดยนะคะเราได้แปลโจทย์มาให้แล้วนี่เป็นโจทย์ดังนี้ ก็คือวงกลม 1 วงมีรัศมี 1 หน่วย และวงกลมอีกวงมีรัศมี 2 หน่วย และมีสามเหลี่ยม ABC สัมผัสกับวงกลมดังกล่าว ในด้านของ AB และ AC จะเท่ากันทุกประการ และเราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ทีนี้ก่อนอื่นเลยพออ่านโจทย์เสร็จใช่ไหม เราก็มาเฉลยกันมาทำกันก่อน นี่เขาบอกว่ารัศมี 1 เซนวงกลม รัศมี 2 หน่วย แล้วเขาบอกว่าสามเหลี่ยมสัมผัสกับวงกลม เห็นไหมจะมีเส้นสัมผัส แล้วเขาบอกว่า AB กับ AC เท่ากันทุกประการ เมื่อเราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปดังนี้ ทุกคนเห็นรูปไหม พอเราได้รูปดังนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาวาดรูปต่อกัน พอทุกคนเห็นรูปตรงนี้เราลากเส้นยาวเลยนะ 1 เส้น ทับ นี่ ตรงนี้คือจุดเมื่อกี้ ทีนี้ให้เราลากจุดเมื่อกี้ศูนย์กลางเมื่อกี้ให้ไปชนกับด้านของสามเหลี่ยม ให้เป็นมุมตั้งฉาก นี่ละแล้วก็เขียนด้วยเป็นมุมฉาก ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่ามันเป็นมุมฉากใช่ไหม เราก็จะจับสามเหลี่ยมสองอันมาเปรียบเทียบกันก็คือสามเหลี่ยมนี่ ใหญ่เกิน เราจะเทียบสามเหลี่ยมตัวนี้ กับอีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมนี่ สามเหลี่ยมใหญ่ ทุกคนเห็นไหมว่าสามเหลี่ยมเล็ก เราจะมีด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็มุม เหมือนกันกับสามเหลี่ยมใหญ่ที่เป็นด้าน ด้าน แล้วก็มุม ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองอันเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน ซึ่งพอเรารู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน เราจะเขียนได้ว่าสามเหลี่ยม A ลืมตั้งชื่อ ขอตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตรงนี้ให้เป็น O 1 O 2 ส่วนตรงนี้ให้เป็นอะไรดีนะ เป็น D A B C D แล้วก็ E นี่ ทีนี้เราก็จะได้แล้ว เขียนได้แล้ว เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม A D O 1 คล้ายกับสามเหลี่ยม A E O 2 นี่ ทีนี้เราจะมาคำนวณหากัน โดยวิธีการคำนวณเราจะเขียน พอมันเป็นสามเหลี่ยมคล้าย เราจะเขียนได้ว่า A O 1 ส่วนด้วย A O 2 จะเท่ากับ D O 1 ส่วนด้วย E O 2 นี่ ทีนี้เราก็จะได้ว่า A O 1 ส่วนด้วย A O 1 บวกกับ นี่ เรารู้ว่าตรงนี้กับตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้ 3 นี่ ส่วนที่เหลือออกมาจาก AO 1 คือเรารู้ว่ารูปที่2อ่ะ AO 1 คือตรงนี้ และเราต้องการรูปสามเหลี่ยมใหญ่ เราก็เลยได้เป็น AO 1 บวกกับ 3 เซน เพราะว่าตรงนี้ 1 เซน ตรงนี้ 2 เซน บวก 3 ก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วน 2 ดังนั้นเราจะได้ว่า AO 1 เท่ากับ 3 เซน 3 หน่วย 3 หน่วย ทีนี้เราจะใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสกันในการเขียน เราจะได้ว่า นี่เราจะหาแล้ว เราจะได้ว่า A D เท่ากับ square root 3กำลังสอง ลบ 1กำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ square root 8 นี่ พอได้ square root 8 แล้วเราทำไงต่อนะ ทีนี้ทุกคนจำได้ไหมจากข้างบนเมื่อกี้ ที่เราทำกัน ก็คือเราบอกว่าสามเหลี่ยมสองอันเนี้ยมีความคล้ายกันใช่ไหม ดังนั้นอ่ะเราจะเขียนเพิ่มได้อีกแบบหนึ่ง ทีนี้เมื่อกี้เราได้8แล้วใช่ไหมเราก็จะมาเปรียบเทียบวงกลมใหม่ สามเหลี่ยม นี่พูดผิด สามเหลี่ยมใหม่โดยรอบนี้เราจะใช้สามเหลี่ยมสีฟ้าเหมือนเดิม และอีกรูปหนึ่งจะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลย นี่ เป็นสามเหลี่ยมนี้เลย เราก็จะเขียนได้ว่าเป็นสามเหลี่ยม A D O 1คล้ายกับสามเหลี่ยม A F C ตรงนี้เป็น F ทีนี้เราก็จะเขียนเหมือนกับข้างบนเลยเมื่อกี้เราก็จะได้ว่า A D ส่วนด้วย A F เท่ากับ D O 1ส่วนด้วย F C จะได้ว่าทุกคนจะได้เท่าไหร่ จะได้เป็น2 square root 2ส่วน8นี่2 square root 2ส่วน8จะเท่ากับ1ส่วน FC ดังนั้น FC จะเท่ากับ2 square root 2นี่ทีนี้เรารู้ค่าของ FC แล้ว ต่อมาเราจะมาหาพื้นที่กัน โดยสูตรของสามเหลี่ยมว่ายังไงนะ สูตรสามเหลี่ยมจะหาได้จากเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน เรามาหากัน เราก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2คูณ สูงคืออะไร สูงคือ AF นี่ ก็เขียนเลย คูณกับ AF คูณกับอะไรอีกตัวหนึ่ง คูณกับอะไรล่ะ เราก็จะได้ นี่เขาหาสามเหลี่ยมทั้งหมด เราก็จะใช้ฐานคือ BC นี่ เราก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2คูณ AF คูณกับ2คูณ CF หลายคนสงสัยคูณ2ทำไม เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ CF มาแล้วฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเป็นฐานมันคือฐานทั้งหมด ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากัน ดังนั้นตรงนี้เราจะคูณ2ก็เลยได้เป็นตัวนี้เลย ทีนี้เราก็จะได้ว่า เราได้ค่าเท่าไหร่ทุกคน เราก็จะได้ 8 คูณกับ 2 square root 2ซึ่งเท่ากับ 16 square root 2 ตารางหน่วย เด็กๆหลายคนอาจจะสงสัย ลองไปฝึกทำโจทย์กันดูนะคะ วันนี้ พี่ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย